เบิ่งเด้อจ้ะ มีช้างแหมช้างสามตัว อันนี้อยู่สวนสัตว์เด้อจ้ะ แล้วก็มีนก แล้วก็มีเป็ดพู้นน่ะเบิ่งเป็ด เป็ดลอยเต็มเลย อ่าข้างหลังมันก็เป็นวิว มันก็เป็นตึกอยู่ยุโรปมันงามเนาะ อืม แหม นกกับช้างกับเป็ดบ่ย้านกันเลยอยู่นำกัน เจ้าเห็น เดี๋ยวสิพาไปทางพู้นมื้อนี้คนหลายหลาย เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ปิดเรียนแหม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่อ อ่าจ้ะ อันนี้ เป็ดเด้ จักแล้วเขาเอิ้นเป็ด มันโตคือเป็ดแหม แต่ว่านกก็มีเดะบ่ได้มีแต่เป็ดเดะ จ้ะ กำลังสิย่างขึ้นไปตรงนั้น ฝั่งนั้นก็เป็น ฝั่งนั้นก็เป็นพู้น แต่ว่าฝั่งนี้บ่มีช้าง นะคะ ฝรั่งเพิ่นพากันมาเบิ่งช้าง สนุก อยู่บ้านเราเนาะบ่อึดเนาะ อยู่ไสก็มีเนาะพู้นน่ะ อยู่นี่เพิ่นหลายหลาย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นไป เดี๋ยวจ้ะ พาไปเบิ่งช้าง อือ เพิ่นมาเบิ่งมันเล่นน้ำแหม ก็สิมีนก เต็มเลย มีแต่ตัวอ้วนอ้วน ต้นไม้อยู่นี่ก็ใหญ่ใหญ่เดะบ่รู้ว่าอายุจักปี เป็นตามาขอเลขคือหยัง เบิ่งเทียบกับคนนี่คนย่างไป นั่นจ้ะเทียบกับคนน่ะต้นบักใหญ่ บ่รู้ว่าต้นอิหยัง เห็นอยู่สามตัวสามเชือก เดี๋ยวก็สิพาย่างไปเบิ่งทางนั้นแต่ว่าจะตัดคลิป พู้นน่ะแหมตึกอั่นตรงข้ามแหมจ้ะงามงามแหม ตึกข้างข้างสวยมาก เดี๋ยวสิตัดคลิปไปเบิ่งอันใหม่ นะคะ